ถึงกับกลั้นไม่อยู่ เจเจ เข้าโหมดซึ้ง แค่อยากขอบคุณ ทำต้าเหนิง ปล่อยโฮกลางคอนเสิร์ต ต้องบอกเลยว่า ถึงกับปล่อยโฮกลางคอนเสิร์ต ไนน์บายไนน์ เลยทีเดียว สำหรับ นักแสดงสาว ต้าเหนิง กัญญวีร์ สองเมือง เมื่อจู่ๆ ถูกหวานใจหนุ่ม เจเจ กฤษณภูมิ พิบูลสงคราม เซอร์ไพรส์ พูดขอบคุณกลางคอนเสิร์ต ไนน์บายไนน์ ที่อยู่ข้างๆมาตลอด ขณะที่ทำโปรเจกต์ ท่ามกลางแฟนคลับที่ไปชม เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นทั่วทั้งฮอลล์ โดยงานนี้ เจเจ กฤษณภูมิ ได้ออกมาเผยให้ฟังว่า บรรยากาศในวันนั้น เป็นวันสุดท้ายของคอนเสิร์ต และเป็นช่วงที่ได้พูดขอบคุณทุกคน ที่มีส่วนในโปรเจกต์นี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส แฟนคลับ หรือแม้แต่แฟนสาวอย่างต้าเหนิง ยืนยันทุกอย่างพูดจากใจ ไม่มีสคริปต์ อีกทั้งยังมองว่าเป็นการให้เกียรติแฟนสาว ที่คอยอยู่ข้างๆ ไม่ห่าง และให้กำลังใจมาตลอด ตั้งแต่เริ่มมีโปรเจกต์สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ